สรุปตั้งแต่ต้น ทำไมตอนนี้สังคมจึงหันไปถล่มคิมซูฮยอน หลังข่าวการจากไปของคิมแซรน และเป็นวันเดียวกับวันเกิดคิมซูฮยอน ที่ทั้งคู่เคยถูกสงสัยว่าคบหากันหลังมีภาพแนบชิดหลุดออกมา แต่ด้านต้นสังกัดของฝ่ายชายก็ออกมาปฏิเสธอย่างไว เรื่องกลับไม่จบลงง่ายๆ เมื่อน้าสาวของแซรนออกมาปล่อยข่าวว่าคิมซูฮยอนคบหากับหลานสาวตนตั้งแต่เธออายุเพียง สิบห้า ปี ซึ่งตอนนั้นฝ่ายชายอายุ ยี่สิบเจ็ด แต่ด้วยอายุของหญิงสาวจึงต้องปิดเป็นความลับ นอกจากสังคมจะตั้งคำถามประเด็นพรากผู้เยาว์แล้ว ยังสงสัยว่าพระเอกหนุ่มเข้าข่ายป่วยเป็นโรคพิโดฟิเลีย หรือโรคใคร่เด็กหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้ฝ่ายชายก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าตนอยากแต่งงานวัย สี่สิบ แล้วมีเจ้าสาววัย ยี่สิบเอ็ด ประเด็นนี้ยังแผ่ขยายออกไปถึงชนวนการตัดสินใจจบชีวิตของแซรน ย้อนกลับไปตอนช่วงก่อนเกิดเหตุ ซูฮยอนได้ออกจากสังกัดเดิมแล้วมาตั้งค่ายเอง โดยได้ดึงแซรนมาอยู่ในค่ายใหม่นี้ด้วย พอเกิดเหตุเมาแล้วขับ ค่ายจึงออกตัวจะชดใช้ค่าเสียหายให้ก่อนเป็นเงิน เจ็ดร้อย ล้านวอน แซรนเข้าใจว่าเธอจะค่อยๆชดใช้คืนแก่ค่ายได้ แต่แล้วกลับถูกค่ายยกเลิกสัญญา แล้วส่งใบแจ้งหนี้มาเร่งรัดชำระคืนภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม และข่มขู่ว่าจะดำเนินการทางกฎหมายแพ่งและอาญาหากไม่ชำระคืน แซรนที่ถูกค่ายลอยแพมีงานแถมรถเพียงคันเดียวที่เธอมีอยู่ก็ขายไปชดใช้ค่าเสียหายจากสัญญาโฆษณาแล้ว ทำให้ตอนนั้นเธอพยายามติดต่อหาซูฮยอนเพื่อขอผ่อนชำระคืนแก่บริษัท เนื่องจากเธอไม่มีเงินก้อน ฝ่ายชายกลับไม่เคยติดต่ออะไรกลับมา จนแซรนมืดแปดด้าน กระแสข่าวรุนแรงมากจนทำให้แบรนด์สินค้าเตรียมถอดซูฮยอนออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์ สังคมก็ออกมาประณามถึงความใจจืดใจดำของฝ่ายชายว่าต่อให้จะเลิกกันไปเมื่อ สองพันยี่สิบสอง แต่มันก็เป็นเวลาไม่นานนัก จะใจดีและเห็นใจเธอไม่ได้เชียวหรือ เหตุใดจึงผลักเธอไปยืนอยู่ขอบหน้าผาโดยไม่สนใจใยดี จนเธอตัดสินใจจบชีวิตลงเช่นนั้น